บทที่ 89 มาเมื่อไหร่ ถามอย่างสนใจ เพิ่งขับรถเข้ามาเมื่อกี้นี้เองค่ะ พี่จำปาเห็นก็รีบให้แจ๋วมาเรียนให้คุณนี้ทราบ ออนิชาพยักหน้ารับรู้โดยไม่พูดอะไร แจ๋วจึงพูดต่อไปอย่างเป็นห่วงคุณต้นกล้าของหล่อน คุณนี้ไม่ถลายไปดูเหรอคะ แจ๋วบอกตรงๆว่าไม่ไว้ใจแม่คนนั้น เดี๋ยวคุณภูบดีมัวคุยเพลินกับแม่นั่น ก็เลยไม่สนใจคุณต้นกล้า งั้นฉันจะไปเดี๋ยวนี้ บอกแจ๋วแล้วก็รีบตรงไปยังสระว่ายน้ำทันที โดยเดินลัดไปทางอีกด้านหลังตึก ดวงตาคู่สวยของออนิชาเป็นประกายวาววับ ใบหน้าปรากฏรอยยิ้มจางๆเมื่อบอกกับตนเอง ทำมายียวนกวนประสาทฉันตั้งแต่เช้า เดี๋ยวฉันจะทำให้ต้องแก้ตัวกับลูกสาวคนสวยของท่านรัฐมนตรีชาติให้เป็นฉากๆ ท่าทางของเจ้าหล่อนจะเชื่ออะไรยากแล้ว ก็เจ้าแง่แสนงอนซะด้วย ง้อกันไปง้อกันมาเป็นวันๆเถิด เมื่อออนิชาเดินไปถึงสระว่ายน้ำก็เห็นภูบดีกับต้นกล้าขึ้นจากสระแล้ว ภูบดีกำลังเอาผ้าเช็ดตัวให้หลานแล้วก็ห่มให้คงเตรียมจะพากลับ พ่อภูมีแขกกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเถิดค่ะต้นกล้า ครับ ต้นกล้าวิ่งไปหาน้าสาวทันที ออนิชาทำเหมือนไม่แลเห็นโฉมสุดาพร้อมกับรู้สึกแปลกใจที่วันนี้มีชายหญิงมาด้วยอีกสองคน แต่เมื่อไม่มีการแนะนำจากภูบดี เธอก็เตรียมจะผละไป นี้ ภูบดีเรียกไว้ เธอจึงหันมามองเขาเป็นการถาม เพื่อนของพี่พันเทพกับคุณเปรมฤดี คู่มั่น ออนิชายิ้มพร้อมกับยกมือไหว้ชายหนุ่มกับหญิงสาว คู่มั่นของเขา ด้วยเขาสูงวัยกว่าเธอหลายปี พันเทพและเปรมฤดีรับไหว้และยิ้มตอบ พลางนึกชมอยู่ในใจว่า เพราะออนิชาสวยน่ารักอย่างนี้เอง โฉมสุดาจึงไม่ชอบหน้า ดิฉันขอตัวพาต้นกล้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่ะ จากนั้นก็พูดกับภูบดีอย่างอ่อนหวาน ทำไมพี่ภูไม่เชิญให้ไปรอที่ห้องรับแขกล่ะคะ หรือว่าจะรับแขกทั้งชุดว่ายน้ำ ต่อท้ายพูดเป็นเชิงเยา แล้วก็จูงหลานผละอีกเพียงอึดใจเดียว ต้นกล้าก็วิ่งมาพูดกับลุงของแกเสียงแจ๋ว ซึ่งทุกคนได้ยินอย่างชัดเจน แม่นี้เคยบอกว่าวันของครอบครัวห้ามพ่อภูออกไปไหน พ่อภูคงจำได้นะครับ พูดจบก็วิ่งผ่าไป ภูบดีมองตามหลานชายไปอย่างนึกขำ รู้ว่าออนิชาจะต้องสอนให้มาพูด ร้ายนักนะยายอรณิชาคิดจะแกล้งฉันกับโฉมสุดาขอให้แขกกลับไปก่อนเถิดจะถามว่าพร้อมจะเป็นแม่นี่ของต้นกล้าแล้วหรือยังส่วนเราพร้อมจะเป็นพ่อภูของต้นกล้ามานานแล้วดูซิว่าจะตอบว่ายังไง ทางด้านโฉมสุดานั้นยืนคอแข็งเมื่อเห็นอรณิชาพูดกับภูบดีอย่างสนิทสนมทั้งหลานชายยังเรียกลุงว่าพ่อภูเรียกน้าสาวว่าแม่นี้อยากจะถามก็ไม่กล้าและจำต้องฝืนยิ้มเมื่อภูบดีเชื้อเชิญให้ไปนั่งรอในห้องรับแขกเขาขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ระหว่างที่เดินไปขึ้นตึกเพื่อไปรอเจ้าของบ้านหนุ่มนั้นโฉมสุดาได้พูดกับพันเทพเบาๆว่า ลงแบบนี้คุณภูบดีเขาจะออกไปทานอาหารกับพวกเราเหรอคะ เรายังไม่ได้ชวนเขาเลยจะได้รู้ได้ยังไงว่าเขาจะไปหรือไม่ไป พันเทพยิ้มปลอบและให้ความหวัง เปรมฤดีคู่มั่นของเขาจึงช่วยเสริม คุณเทพพูดถูกค่ะคุณโฉมอย่าเพิ่งใจร้อนเลยค่ะ พอมาถึงหน้าตึกใหญ่ก็มีสาวใช้มารอเชื้อเชิญให้ไปรอยังห้องรับแขก พร้อมทั้งจัดเครื่องดื่มออกมารับรอง อีกครู่ใหญ่เจ้าของบ้านหนุ่มซึ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็ได้ออกมารับรอง ระยะนี้คุณคงไม่ได้ออกไปไหนสิ พันเทพเรียบเคียงถาม ก็คงจะเป็นเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์กระมังคะเพราะเป็นวันของครอบครัว โฉมสุดาพูดขัดขึ้นก่อนที่ภูบดีจะตอบพันเทพ ครับเพราะปกติแล้ววันธรรมดาผมต้องไปทำงานถ้ามีการต้อนรับลูกค้าหรือพวกหุ้นส่วนก็ต้องกลับบ้านดึก อย่างเมื่อคืนก็มีงานตลอดทั้งวันกว่าจะได้กลับบ้านก็ดึกอย่างที่ผมบอก คุณพ่อท่านอายุมากแล้วงานที่ต้องอยู่ดึกๆดื่นๆผมจึงต้องทำเสียเอง ภูบดีตอบรวมไปทั้งสองคน วันนี้พวกเราว่าจะมาชวนคุณภูออกไปทานข้าวกลางวันด้วยกันว่างหรือเปล่าครับ พันเทพทำหน้าที่เชิญชวน ครั้นแล้วโฉมสุดาก็พูดขึ้นอีกจนพันเทพนึกขวาง ไม่อยากจะช่วยอะไรอีกต่อไป เรามาชวนผิดวันแล้วล่ะค่ะ เปรมฤดีก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกับคู่มั่นของเธอ คุณโฉมสุดานี่แปลกไปประชดประชันแดกดันทำไมทั้งที่เป็นตัวตั้งตัวตีให้มาชวนคุณภูบดี ครั้นแล้วก็แอบนึกสมหน้าเมื่อภูบดีพูดว่า ผมต้องขอโทษด้วย ไม่ได้ผิดวันอะไรหรอกเมื่อคืนผมกลับดึกมากวันนี้รู้สึกเพลียๆเลยอยากพักอยู่กับบ้านมากกว่าออกไปไหน ผมว่าวันไหนคุณเทพว่างเรานัดทานข้าวกลางวันกันก็ได้ ตอนท้ายเขาพูดกับพันเทพ ใจคอจะไปเฉพาะสุภาพบุรุษเท่านั้นแหละคะ โฉมสุดาถามเป็นเชิงตัดพ้อเมื่อนึกขึ้นได้ว่าเมื่อกี้ดูเหมือนเธอจะพูดผิดพลาดไป เป็นการเปิดโอกาสให้ภูบดีถือโอกาสปฏิเสธได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะความริษยาหึงหวงอนิชานั่นเอง สุภาพสตรีจะไปด้วยก็ไม่มีใครว่าอะไรนี่ครับ พูดยิ้มยิ้ม ถ้างั้นโฉมว่างโฉมจะตามไปด้วย เสียงหวานลดความเจ้าอารมณ์ลงพร้อมกับหันไปพูดกับเปรมฤดี นะคะคุณฤดี ค่ะ เปรมฤดีรับคำสั้นๆ ต่อมาอารมณ์ของโฉมสุดาก็หงุดหงิดขุ่นมัวขึ้นมาอีกเมื่อได้ยินภูบดีถามไปถึงดาราวัน คุณวันคงไม่ว่างกระมังถึงไม่ได้มาด้วย คนเขามีแฟนโฉมเลยไม่อยากชวนมาค่ะ กล่าวเท็จเป็นการกันดาราวันหน้าตาเฉย ทั้งบอกกับตัวเองว่า อย่าหวังเลยว่าต่อไปฉันจะชวนแกมาเป็นเพื่อนอีก การสนทนาผ่านไปอีกครู่ใหญ่ พันเทพก็ชวนโฉมสุดากลับเมื่อเห็นว่าใกล้เวลาอาหารกลางวันแล้ว คืนอยู่ต่อไปฝ่ายเจ้าของบ้านอาจจะต้องเชิญรับประทานอาหารแต่ไม่ได้เตรียมไว้เขาก็คงจะเชิญชวนพอเป็นพิธี พันเทพกลัวว่าดีไม่ดีเดี๋ยวโฉมสุดาจะรับคำเชิญขึ้นโดยไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง พอพันเทพพารถออกมาพ้นจากพัชรโยธินแล้วโฉมสุดาก็พูดกับชายหนุ่มผู้เกี่ยวเป็นญาติห่างๆของเธอถึงอนิชาทันที ทีนี้เห็นนางเด็กนั่นหรือยังล่ะว่ามันร้ายแค่ไหน มันแสดงความเป็นเจ้าของบ้านและเจ้าของคุณภูบดีอย่างเปิดเผย พี่ก็ไม่เห็นแสดงอะไรนี่ พันเทพพูดเป็นเชิงทวง ทำให้โฉมสุดาค้อนเขาอย่างไม่พอใจ ก็ที่มันบอกให้คุณภูบดีเชิญพวกเราไปรอที่ห้องรับแขกไงคะ แล้วยังให้เจ้าหลานของมันมาบอกเป็นการห้ามอีกว่าไม่ให้ออกไปไหนเพราะเป็นวันของครอบครัวและตอนนี้เจ้าหลานยังเรียกว่าพ่อภูแทนลุงแล้วก็เรียกน้าสาวของมันว่าแม่นี่ โฉมอยากรู้นักว่าตอนเนี้ยนางเด็กนั้นมันเป็นอะไรกับคุณภูบดีกันแน่ คงไม่มีอะไรหรอกนอกจากเด็กไม่มีพ่อแม่แกก็เลยเรียกลุงกับน้าสาวอย่างนั้นเพราะเท่ากับช่วยให้แกมีความรู้สึกว่าแกมีพ่อมีแม่อย่างเด็กคนอื่น พันเทพกล่าวแก้ด้วยความรำคาญโฉมสุดาที่ออกจะวุ่นวายเกินไป ทั้งที่ตัวเองไม่ได้มีอะไรกับภูบดีเกินความเป็นเพื่อน ครั้นแล้วก็นึกตำหนิตนเองว่าไม่ควรแนะนำให้ญาติสาวของเขารู้จักภูบดี สาเหตุที่แนะนำก็เพราะเห็นว่าภูบดีเป็นคนดี ชาติตระกูลดี ฐานะดี พอจะเหมาะสมกับโฉมสุดา โดยลืมนึกถึงความเป็นคนเอาแต่ใจ เจ้าอารมณ์ของโฉมสุดาว่าคงจะเข้ากับภูบดีไม่ได้ จริงอย่างที่คุณเทพว่าค่ะ ฤดีก็คิดอย่างนั้น เปรมฤดีช่วยเสริม พร้อมกับแอบคิดเช่นเดียวกับคู่มั่น ว่าดูทีท่าแล้วคงจะไปกันไม่ได้ ข้อสำคัญก็คือ รูปร่างหน้าตาของอนิชา เมื่อเธอได้เห็นแล้วก็อยากจะคิดว่าเมื่ออยู่ใกล้ชิดกัน มีหรือภูบดีจะไม่แลเห็นความสวย น่ารักของน้าสาวของหลานชาย อีกอย่างหนึ่งผู้ใหญ่ก็คงจะพอใจด้วย หากลุงกับน้าสาวของต้นกล้าจะแต่งงานกัน แต่โฉมไม่คิดอย่างนั้นหรอกค่ะ ลงหลาน เรียกพ่อภูแม่นี้ ป่านนี้ไม่ไปไหนๆกันแล้วหรือ พูดเสียงเยาะ พันเทพรอบถอนใจอย่างอ่อนใจ และนึกตำหนิในกิริยาวาจาของโฉมสุดาที่ได้รับการตามใจจากผู้ให้กำเนิดทั้งสอง เสียจนนิสัยเสีย ยิ่งบิดาเป็นรัฐมนตรี โฉมสุดาก็วางตัวใหญ่ค้ำฟ้า เพื่อนฝูงสนิทที่เคยคบหาสมาคมด้วย ก็เลยห่างหายไป ถ้าเป็นอย่างที่โฉมว่า ป่านนี้คุณพ่อคุณแม่ของคุณภูคงจับให้แต่งงานกันแล้ว พันเทพพูดอย่างอดรนทนไม่ได้ บางทีอาจจะไม่ต้องเปลืองเงินในการจัดงานแต่งก็ได้ค่ะ ในเมื่อผู้หญิงเป็นเด็กกำพร้า ไม่มีญาติใหญ่โตอะไร มีแต่พี่ชายเพียงคนเดียว โฉมสุดาพูดเสียงเยาะ โฉมจะให้พี่ส่งที่ไหน จะแวะหาเพื่อน หรือว่าจะกลับบ้าน หลังจากที่ทานกลางวันกันแล้ว พันเทพเปลี่ยนเรื่องใหม่ โฉมสุดากำลังพานอยู่แล้วจึงต่อว่าทันที ยังไม่ทันทานอะไรกันเลย จัดแจงถามแล้วว่าจะให้ส่งที่ไหน ถ้าพี่เทพไม่สะดวกที่มีโฉมไปด้วย ก็แวะส่งที่บ้านก็แล้วกันค่ะ พี่ถามเอาไว้ก่อนไม่ได้หรือ พี่ขอโทษ ไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ ส่งโฉมที่บ้านก็แล้วกัน เพราะถึงจะไปทานกลางวันด้วย ก็ทานไม่ลง โฉมขอไปสงบสติอารมณ์ที่บ้านก่อนดีกว่า ไม่ได้โกรธพี่แน่นะ หากโฉมจะโกรธก็โกรธคนอื่น ยืนยันให้ผู้เกิดก่อนสบายใจ โฉมสุดาต้องการกลับไปบ้านเพื่อคิดหาทางที่จะเอาชนะภูบดี หลังจากส่งโฉมสุดาแล้ว พันเทพก็ถอนใจอย่างโล่งอก เรื่องเจ้าอารมณ์ปากร้ายแล้วล่ะก็ต้องยกให้โฉมเพราะได้รับการตามใจเสียจนเคยตัว ปารภกับคู่มั่น พูดถึงคุณภูบดี ฤดีสงสัยว่าเขาจะสนใจคุณโฉมเพียงอย่างเพื่อน ผมก็คิดว่าอย่างนั้น ผมเห็นคุณภูเป็นคนดีจึงแนะนำให้รู้จักกันแต่ดูเหมือนโฉมจะไม่สามารถเอาชนะใจเขาได้ แถมยังทำให้คุณพ่อคุณแม่ของคุณภูไม่พอใจตั้งแต่ครั้งที่โฉมเกือบจะขับรถชนหลานเขา เล่าตามที่ได้รับรู้ทั้งจากภูบดีและโฉมสุดา ตายจริง ขับยังไงแล้วก็เกือบจะไปชนที่ไหนคะ เปรมฤดีอุทานถามอย่างตกใจ ก็ที่พัชรโยธินนั่นแหละ เด็กกำลังเล่นลูกบอลอยู่เห็นคุณภูบอกว่าถ้าน้าสาวดึงหลบไม่ทันหลานเขาคงตายแน่ เมื่อขับเข้าไปในบ้านแล้วทำไมขับเร็วอย่างนั้นล่ะคะ นั่นสิ ตอนที่โฉมเล่าให้ผมฟังเพราะโกรธน้าสาวของเด็กที่มีปากเสียงกัน พี่ก็พูดเป็นกลางเมื่อว่าขับรถเข้าไปในบ้านเขาก็ไม่ควรขับเร็วเกินไป โฉมกลับเคืองผมไปเสียหลายวัน กลับหาว่าน้าสาวเลี้ยงหลานไม่ดูแลเอง ลงแบบนี้เรื่องของคุณภูกับคุณโฉมคงจะลงเอยกันยากนะคะ ผมก็ว่าอย่างนั้น ลูกสาวรัฐมนตรีกลับไปแล้วค่ะหน้างอเป็นหมากรุกเชียวค่ะ คงผิดหวังที่คุณภูบดีไม่ออกไปด้วยทั้งที่อุตส่าห์พาเพื่อนมาชวนด้วย แจ๋วรายงานด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส สงสัยว่าพอกลับไปถึงบ้านคุณเธอคงฟาดหัวฟาดหางเป็นจระเข้ อนิชาเสริมอย่างคันๆนึกสะใจว่าโฉมสุดาคงกลับไปด้วยความโกรธแค้นที่ภูบดีไม่ได้ออกไปด้วยซึ่งเธอมั่นใจว่าลูกสาวรัฐมนตรีคงจะต้องมาชวนภูบดีออกไปไหน ทั้งดึงเอาเพื่อนของภูบดีมาชวนด้วยแต่เขากลับปฏิเสธ พร้อมกันนี้อนิชาก็อดถามตัวเองไม่ได้ว่าที่ภูบดี ไม่ได้ออกไปนั้นเพราะเขาต้องการพักผ่อนที่เมื่อคืนกลับดึกเกินไปหรือว่าเพราะถ้อยคำที่เธอสั่งให้ต้นกล้าไปพูดกับเขากันแน่ ขณะที่กำลังถามตัวเองอยู่นี้อนิชาก็หน้าแดงเมื่อได้ยินเสียงภูบดีเรียกหลานชายอยู่ที่หน้าบ้าน ต้นกล้ากับแม่นี้อยู่ไหนครับใกล้เวลาอาหารกลางวันแล้วพ่อภูมารับ อีตาป้า ว่าเขาอยู่ในใจ ส่วนแจ๋วหัวเราะเบาๆ ออนิชาจึงถามอย่างเคือง หัวเราะอะไรฮะ ไปตามต้นกล้ามากำลังเล่นตัวต่อเพลิน ต้นกล้าครับ อยู่ไหนเอ่ย คราวนี้ร่างสูงของภูบดีมายืนเด่นอยู่หน้าห้อง ต้นกล้าอยู่นี่ครับ วิ่งตึงๆออกมาหาผู้เป็นลุง ภูบดีดึงหลานเข้ามากอดพลางก้มลงถามเบาๆ แม่นี้ของต้นกล้าอยู่ไหนครับ อยู่ข้างในครับ งั้นต้นกล้าไปบอกแม่นี้ว่าพ่อภูมารับต้นกล้ากับแม่นี้ไปที่ตึกใหญ่ พอใกล้ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้ว ครับ ต้นกล้ารับคำแล้วก็วิ่งกลับเข้าไปข้างใน ภูบดียิ้มอย่างพึงพอใจ เมื่อได้ยินเสียงหลานชายบอกน้าสาว แม่นี้ครับพ่อปู่มารับต้นกล้ากับแม่นี้ไปตึกใหญ่ครับ ใกล้เวลาอาหารกลางวันแล้ว ต้นกล้าไปกับลุงภูก่อนแล้ว นันนี้จะตามไปนะคะ ครับ ต้นกล้าวิ่งกลับมารายงานลุงอย่างถูกต้อง ภูบดียิ้ม คนเก่งทำไมจะต้องหลบเลี่ยงด้วย คงกลัวพูดถึงเรื่องตอนที่อยู่ตรงสระว่ายน้ำสิ แกล้งคนอื่นได้แล้วก็ดี ลองคนอื่นเขาแกล้งให้บ้างแล้วก็โกรธ อย่าให้คุณพีรพัฒน์มาที่นี่ตอนที่ฉันอยู่ก็แล้วกัน ภูบดีรู้ทันออนนิชา เตรียมจะแกล้งเธอตอบเช่นกัน หากพีรพัฒน์มาที่นี่ จากนั้นภูบดีก็จูงหลานชายไปยังตึกใหญ่ พร้อมกับเรียบเคียงถาม นันนี้ว่าอะไรลุงหรือเปล่า ว่าอะไรครับ ถามอย่างไม่เข้าใจ ว่าอะไรก็ได้ ไม่ได้ว่าครับ ภูบดีพยักหน้ายิ้มยิ้ม รู้ว่าหลานชายยังไม่ค่อยเข้าใจอยู่ดี ข้อสำคัญออนนิชาอาจไม่ได้พูดอะไรถึงเขาต่อหน้าต้นกล้า กลัวปากโป้ง พูดอะไรออกไปตามที่ได้ยิน พอขึ้นไปบนตึกใหญ่ ต้นกล้าก็เข้าไปหาคุณปู่คุณย่า พ่อภูของต้นกล้าไปรับมาหรือ คุณพิภพถาม พยายามให้หลานชายเรียกลูกชายกับออนิชาให้ติดปากว่า พ่อภูกับแม่นีด้วยรู้ว่าลูกชายนั้นเต็มใจที่จะให้หลานเรียก ส่วนออนิชานั้นเขินอายด้วยเธอยังเป็นสาวและยังไม่ได้แต่งงาน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เรียกคู่กับภูบดี ครับ และแม่นี้ล่ะลูก คราวนี้คุณย่าถาม แม่นี้บอกเดี๋ยวจะตามมาครับ เมื่อใครเรียกนำต้นกล้าก็จะเรียกตามทำให้ผู้เป็นลุงนั่งยิ้ม คุณพิภพเห็นเข้าก็พอจะรู้ว่าลูกชายกำลังคิดอะไรอยู่จึงมองอย่างหมั่นไส้ด้วยได้รับรายงานจากจำปาว่าวันนี้โฉมสุดามา ว่าแต่ตอนที่ต้นกล้าเล่นน้ำอยู่กับพ่อปูมีใครมาหรือ คนที่จะขับรถชนต้นกล้าครับ มากัน3 คน ยกนิ้วมือประกอบอย่างถูกต้อง เขาชื่อโฉมสุดาต้นกล้าจะเรียกเขาว่าแม่โฉมก็ได้ พ่อ ภูบดีจัดแจงเรียกบิดาเป็นการทวงส่วนต้นกล้าทำหน้าเงาบอกคุณปู่ทันทีว่า ต้นกล้าไม่เรียกครับ ทำไมล่ะลูก คุณพิภพอยากฟังเหตุผลจากหลานชายตัวน้อย ก็เขาไม่ได้รักต้นกล้าจะขับรถชนต้นกล้านี่ครับต้นกล้ามีแม่นี กับแม่นี้ก็พอแล้วครับ แล้วพ่อมีกี่คน2 คนเหมือนกันครับ พ่อวัดกับพ่อภู ชูนิ้วประกอบตามเคย คุณปู่จึงดึงเข้ามากอดจูบอย่างรักใคร่ จากนั้นคุณย่าก็เรียกเข้าไปหา ไหน คนเก่งมาให้ย่าชื่นใจบ้างสิลูก พาจากคุณปู่ไปหาคุณย่าพร้อมทั้งเอียงแก้มใสๆให้จูบ ขณะนั้นออนิชาได้ก้าวเข้ามาพอดี คุณปู่จึงแกล้งถาม ใครมาล่ะลูก แม่นี้ครับ ตอบอย่างชัดถ้อยชัดคำ ทุกคนพากันหัวเราะชอบใจ ยกเว้นออนิชาที่หน้าแดงระเรื่อ วางหน้าไม่ค่อยถูกอยากจะหยิกหลานชายที่วิ่งเข้ามาจูงมือเธอให้เข้าไปนั่งข้างคุณย่าทำให้ภูบดีคิดว่า หากต้นกล้าจูงให้เข้ามานั่งใกล้ๆพ่อภูอยากรู้นักว่าแม่นี้จะกล้ามานั่งไหม สงสัยว่าคงจะบ่ายเบี่ยงเลี่ยงไปนั่งที่อื่น ต้นกล้ามากวนอะไรคุณปู่คุณย่าหรือเปล่าคะ ถามหลานชายเบาๆ เปล่าครับต้นกล้าเป็นเด็กดี บอกน้าสาวพร้อมกับยิ้มประจก อย่างน่ารักจนน้าสาวใจอ่อนเมื่อซบหน้าเล็กกับตักเธอ แน่ใจเหรอคะว่าเป็นเด็กดี แน่ใจครับ ดีแล้วงั้นอยู่ที่นี่กับคุณปู่คุณย่าก่อนนะคะ ครับนานี้จะไปไหนครับ ไปดูเขาจัดโต๊ะอาหาร ไปดูเขาจัดโต๊ะอาหารค่ะ บอกหลานชาย แล้วก็หันไปหาประมุขทั้งสองของพัชรโยธินเป็นการขออนุญาต นี้ขอไปช่วยเขาจัดโต๊ะอาหารค่ะ ไม่ต้องหรอกลูก จำปากับแจ๋วคงจะช่วยดูแลเอง เมื่อคุณสุมนพูดเช่นนี้ ออนิชาก็ไม่อาจเลี่ยงออกไปได้ อีกครู่ใหญ่จำปาก็มาเชิญให้ทุกคนออกไปรับประทานอาหารกลางวัน พรุ่งนี้นี้ว่างหรือเปล่า แม่เขาอยากทานข้าวเหนียวส้มตำไก่อบของนี้ ว่างค่ะ รีบบอกเสียงอ่อนโยน แม่เขาอยากทานมานานแล้ว แต่เกรงใจลูกสาว คุณพิภพบอก แม่เห็นนี้ต้องไปทำงาน วันหยุดควรจะได้พักผ่อน จึงไม่อยากให้ทำอะไร คุณสุมนชี้แจงให้เข้าใจว่าเหตุใดจึงได้เกรงใจ ทำแค่นั้นไม่ได้เหนื่อยอะไรนักหนาหรอกค่ะ ซ้ำยังมีผู้ช่วยตั้งหลายคน ถ้านี้ทราบก็ทำให้คุณแม่ทานวันนี้แล้วค่ะ ลูกสาวของพ่อกับแม่น่ารักอย่างนี้นี่เล่า ถึงได้รักกันเสียนักหนา แกล้งว่าอะไรก็ไม่ได้ ผู้บดีคำอยู่ในใจ บทต่อไปจะกินข้าวกันก่อนไหมนี่ จบบทที่ 89